ชมเรามีเรื่องของความสวยความงามมาฝาก แต่สวยอย่างไรให้ปลอดภัย หัวข้อวันนี้ค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าตาสวยปลอดภัยนะคะ มาร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงลลิดาวีระวิทยานันท์จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคุณหมอปออยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมี่ค่ะ
คือ ตาสวยนี่ต้องปลอดภัยด้วย อันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
จริงไหมคะถูกไหมคะ คนเรานะคะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ
อวัยวะหนึ่งที่สวยแล้วก็ดึงดูดและมีเสน่ห์มากคือ
ดวงตาเขาบอกว่าบางคนนี่รักแรกพบปิ๊งกันก็เพราะว่าจ้องตากัน
ดวงตา ใช่ จ้องตากันเพราะฉะนั้นหมอจึงนะคะวันนี้เลยอยากจะมีเกร็ดความรู้นะคะ
ค่ะ อืม
มาแนะนำนะคะสำหรับคนที่ต้องการให้มีดวงตาปิ๊งปังสวยงาม
ค่ะ อ่า
ทำยังไงสวยด้วยและปลอดภัยด้วย
คุณหมอกำลังจะบอกว่าทุกวันนี้คือนอกจากดวงตาเราที่ได้มาจากธรรมชาติแล้วอย่างมี่เองสาวๆนี่เราเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการทำงานการแต่งหน้าเลี่ยงไม่ได้ค่ะคุณหมออย่างมานั่งคุยกับคุณหมอนี่กว่าจะสวยได้ขนาดนี้ต้องมีคอนแทคเลนส์ต้องมี
ค่ะ หนึ่งคอนแทคเลนส์ละ
ขนตา ต้องแต่งหน้ารอบๆดวงตาด้วย
ขนตา ใช่ไหมคะ
วันนี้อยากให้คุณหมอเหมือนว่ายกตัวอย่างเคสมี่เลยว่าสวยอย่างนี้แล้วมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า
นะคะวันนี้แอบมองคุณมี่เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
เรื่องแรกเลยขนตาวิ้งวับมากเลยยาวงอนสวยมากเลยนะคะ
สะพรึง <laughs> ค่ะ
แน่นอนค่ะทุกวันนี้นะคะเราจะเห็นว่าโอ้โหกดมือถือ
ค่ะคุณหมอ
จะเอฟสินค้าเนี่ยโอ้โหขนตาปลอมนี่เด้งมาเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ขนตาปลอมมันอันตรายหรือเปล่าแล้วเคยมีรีวิวว่า
อืม ค่ะ
ใช้ขนตาปลอมแล้วแย่เลยเปลือกตา
อ่า
อักเสบหรือว่าเป็นแผลที่กระจกตาหมอก็เลยอยากจะมีเคล็ดลับนะคะในการที่ถ้าเราอยากจะสวยโดยการใช้ขนตาปลอมเหล่านี้นะคะมันมีอะไรที่ต้องระวัง
ค่ะ อื
นะคะและเราจะดูแลอย่างไงเอาง่ายๆค่ะคุณมี่คะขนตาปลอมเนี่ยส่วนใหญ่นะคะก็สมัยนี้มีทั้งเรื่องของติดกาวใช่ไหมคะ
ม ค่ะคุณหมอ อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็มีการใช้แมกเนตด้วยนะคะกาวจะมีปัญหาอย่างนี้ค่ะถ้าเราเลือกชนิดของกาวที่ไม่เหมาะสม
อืม
มันจะประกอบด้วยสารพวกประมาณฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ
อืม อ๋อค่ะ
มันอาจจะทำให้เปลือกตาอักเสบได้นะเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยปิ้งเลย
อืม ค่ะ
เลือกขนตาที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็ได้รับการยืนยันนะคะจากบริษัทผู้ผลิตหรือว่าอาจจะมีรีวิวจากผู้ประกอบผู้ใช้มาก่อนนะคะเรื่องกาวข้อที่2ในขั้นตอนการติดขนตาเนี่ย
อืม ค่ะ
บางท่านมีกาวหล่นเข้าไปแย่เลยเปิดเปลือกตาไม่ขึ้น
อ่า
ตกใจขยี้ใหญ่เลย
ค่ะ
เขาก็เลยมีข้อแนะนำค่ะ ถ้าหากว่าบางท่านเนี่ยเผลอไปแล้วกาวมันหล่นแล้วทำให้เปิดตาไม่ได้อย่ารีบตกใจอย่าตกใจ
อืม ค่ะ
อย่ารีบไปพยายามง้างตาเลยนะคะเทคนิคง่ายๆค่ะ ประคบด้วยน้ำอุ่น
อื
นะคะน้ำอุ่น
ม
ประคบสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะกาวจะอ่อนตัวลงแล้วค่อยๆเปิดตาขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะเทคนิคนี้ใช้ได้
ใช้ได้พลาดไปกว่านั้นนิดนึง
ค่ะ
คราวนี้เกิดกาวหล่นเข้าไปในกระจกตาเลยทำยังไง
อ๋อ นั่นสิคะคุณหมอ
อันนี้อย่าตกใจ ข้อแรกนะคะถ้าเราไปยิ่งพยายามขยี้มากๆเลยนะคะรู้ตกใจมากเนี่ยมันยิ่งเกิดรอยถลอกที่ผิวกระจกตาได้มากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
แนะนำอย่างนี้ค่ะง่ายๆนะคะไม่ว่าถ้าเรามีนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือหรืออย่างน้อยที่สุดน้ำที่สะอาดนะคะล้างไปเรื่อยๆนะคะประมาณ 10-55 นาที
อ๋อ ค่ะ
โดยทั่วไปล้างอย่างอ่อนโยนนะคะเปิดเปลือกตาให้กว้างล้างไปเรื่อยๆเนี่ยกาวจะค่อยๆล่อนออกมาได้นะคะ
อืมค่ะคุณหมอ อ๋อประมาณ10-15 นาที
ประมาณ 10-55 นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะล้างเบาๆกรอกบ่อยๆนี่ก็เป็นวิธีการที่เราสามารถพลาดพลั้งไปก็ยังแก้ไขสถานการณ์ได้ทันส่วนเกร็ดเล็กๆน้อยๆอีกที่เหลือนะคะแนะนำค่ะขนตาเป็นเรื่องของบุคคล
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอ
นะคะไม่ใช่ร่วมกับใครเด็ดขาด
อาอันนี้ห้ามยืมต่อกันนะคะ
ไม่เลยนะไม่ยืมค่ะไม่ควรนะคะเพราะว่าเราพบว่าเป็นสาเหตุของการติดเชื้อที่เปลือกตาที่สำคัญคือการใช้ร่วมกัน
ไม่ได้ ไม่ได้นะคุณหมอ อืม ค่ะ อา
กับผู้อื่นนะคะ
แม้กระทั่งแม่เหล็กที่เป็นแม่เหล็กก็เหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็ควรมีการทำความสะอาดในการใช้แต่ละครั้งนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆเพราะฉะนั้นการใช้ขนตาปลอมนะคะไม่ว่าจะเป็นแมกเนตไม่ว่าจะใช้กาวถ้าเราใช้อย่างถูกต้องนะคะรักษาอย่างเหมาะสมไม่ใช้ร่วมกับใครนะคะแล้วถ้าเกิดอะไรต่างๆแล้วเราสามารถแก้ปัญหาสถานการณ์ได้หมอก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมสวยค่ะ
อา ค่ะ อืม คุณหมอคะขอถามเสริมได้ไหมคะ
และปลอดภัยด้วย ค่ะ
คำว่าขนตามันมีทั้งติดกาวแม่เหล็กแล้วบางคนอยากให้มันอยู่ได้นานไม่ต้องติดบ่อยๆทำขนตาปลอม
ค่ะ ถาวร
ถาวรใช่ค่ะคุณหมอที่เป็นแบบติดขนตาถาวรหรืออะไรที่ตอนนี้ร้านเขาก็มีเปิดมากขึ้น
ค่ะถาวรค่ะ เยอะเลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้คุณหมอจะแนะนำยังไงคะ
คือประเด็นที่มีข้อสอบถามนะคะจริงหมอก็มีคนไข้ที่สอบถามเหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมไปติดขนตาถาวรแล้วข้อดีคืออยู่ได้นานขึ้นไม่ต้องติดบ่อยๆแต่ทำไมขนตาเนี่ยของตัวจริงพอเลิกใช้นะคะหรือว่าหมดระยะเวลาของตัวขนตาตรงนี้ไปมันมีระยะเวลาทำไมขนตาจริงเนี่ยน้อยลงหรือร่วงไป
อืม ใช่ค่ะคุณหมอ อา อืม อา
อันนี้คำตอบนะคะพบได้จริงค่ะนะคะเพราะฉะนั้นจึงมีข้อแนะนำกรณีติดขนตาถาวรนะคะซึ่งมีระยะการใช้อาจจะสักประมาณ 2-3 เดือนนะคะโดยประมาณนี้เนี่ยควรจะเว้นระยะ
อืม อ๋อคือก็คือทำได้แต่ถ้าสมมติว่า
นะคะ ควรจะมีระยะพักบ้าง
ช่วงนี้ ก็ควรจะพักบ้างไม่ใช่ว่าพอหมดอายุของเขาแล้วไปต่อเพิ่มเติมอีก
นะคะ ต่อทันทีแล้วพบว่าสัมพันธ์กับการใช้ต่อเนื่องเพราะว่ามันจะเกิดการกระตุ้นและอักเสบต่อมขนตาของเรานี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะก็เหมือนการที่เราทำสีย้อมผมเขาก็ต้องมีระยะพักตัวพักฟื้นหนังศีรษะเปลือกตาเราก็เช่นเดียวกันค่ะง่ายๆเพราะฉะนั้นสวยได้ค่ะปลอดภัยเลยนะคะ
อืม ค่ะคุณหมอ ค่ะ อื ม ค่ะแล้วก็ต้องหาร้านที่ไว้ใจได้ด้วยอันนี้ยิ่งสำคัญ
อันนี้ก็เป็นมาตรฐานนะคะ
ค่ะคุณหมอ
สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกขนตาสวยละ อยากได้ลูกตาสวยด้วย ข้อสำคัญนะคะ การใช้ contact lens เนี่ยนะคะ เรามีคนไข้เยอะแยะมากมายนะคะ ที่มีประเด็นเรื่องของการติดเชื้อเราจะป้องกันได้ง่ายๆค่ะ
อืม
1 นะคะ เราจะไม่ควรใช้เกินวันละ 8 ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะ ไม่ใช้ขณะนอนหลับ เพราะว่าจังหวะที่ contact lens เนี่ยนะคะที่ใช้ในโดยเฉพาะช่วงนอนหลับหรือว่านานๆ
ค่ะ
ออกซิเจนที่ผิวกระจกตาจะลดลง
อ๋อ
เวลาออกซิเจนที่ลดลงจะทำให้ผิวเยื่อบุเนี่ยมีความแข็งแรงในการป้องกันต่อต้านเชื้อโรคเข้าไปเกาะเนี่ยน้อยลงนะคะ
อืม
มีโอกาสที่เกิดแผลหรือจุดถลอกได้อีกเหมือนกันนะคะ
ค่ะคุณหมอ
อันนี้คือข้อสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
องค์ประกอบอื่นๆก็เช่นเรื่องของการ เลือกซื้อคอนแทคเลนส์ที่ได้มาตรฐานนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ก็ต้องผ่านอย.นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอ
ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาเฉพาะเจาะจง ไม่เอาน้ำประปานะคะ
ค่ะ
มาใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ใช้น้ำยาซ้ำนะคะคอนแทคเลนส์ถ้าหมดอายุเราเปลี่ยนใหม่เถอะค่ะ
อืม ค่ะคุณหมอ อืม
สวยแบบปลอดภัย
ค่ะ
ง่ายๆเท่านี้ค่ะคุณมี่สวยครบเลยนะคะตั้งแต่ขนตายันลูกตาเลย
ค่ะคุณหมอ คือบางคนบอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรนะคำว่าไม่เป็นไรวันหนึ่งอาจจะมานั่งเสียใจรู้อย่างนี้ฟังคุณหมอปอดีกว่าเชื่อคุณหมอปอดีกว่าจะได้สวยและปลอดภัย
ดีค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะคุณหมอคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยากสวยโดยปลอดภัยและที่สำคัญดวงตาของเราควรดูแลยังไงทิ้งท้ายช่วงนี้เชิญค่ะ
ค่ะอย่างที่หมอว่านะคะเรื่องของโรคตามีหลากหลายมากมายนะคะแต่ว่าอย่างถ้าเรารักษาและป้องกันดูแลแล้วก็ใส่ใจนะคะลดความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นหมอเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องถึงมือจักษุแพทย์ค่ะทั้งหมด90%หรือหมอว่าเกือบเต็มร้อยนะคะดูแลได้ตัวเองได้นะคะเป็นเรื่องไม่ยากใกล้ตัวสวยและปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอปอมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ไอเดียถือว่าเป็นทริปที่สาวๆเองคงปลื้มเพราะทุกวันนี้ไม่ใช่สาวๆเท่านั้นการดูแลสุขภาพร่างกายทุกวันนี้ดวงตาทุกเพศทุกวัยความเท่าเทียมตอนนี้เปิดกว้างแล้วนะคุณหมอสวยได้หล่อได้แล้วก็ดูดีได้ในสไตล์ที่ฟังคุณหมอแล้วปลอดภัยแน่นอนขอบคุณมากๆนะคะค่ะ
เปิดกว้างสวยได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณมี่ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง BSC ซอย อร่อย